ความคืบหน้ากรณีผู้ก่อเหตุเข้าไปขโมยทรัพย์สินในคลินิกเสริมความงามแห่งหนึ่งในจังหวัดอุดรธานี ซึ่งผู้เสียหายระบุนะคะว่าเกิดเหตุแล้วถึง สาม ครั้งด้วยกันแต่เจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถจับกุมผู้ก่อเหตุได้ ล่าสุดตำรวจบอกว่าผู้ก่อเหตุน่าจะเป็นคนเร่ร่อนค่ะ พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองอุดรธานีตรวจสอบภายในคลินิกเสริมความงามแห่งหนึ่ง พื้นที่เทศบาลนครอุดรธานี ซึ่งเป็นอาคารพาณิชย์ สาม ชั้น สอง คูหา เพื่อเก็บหลักฐานเพิ่มเติมและติดตามตัวผู้ก่อเหตุ เข้าไปขโมยลวดทองแดง ภายในคอมเพรสเซอร์เครื่องปรับอากาศถึง สาม ครั้ง แต่ไม่สามารถจับกุมผู้ก่อเหตุได้ พนักงานคลินิกเสริมความงามเล่าว่าร้านถูกขโมยทรัพย์สินครั้งแรกเมื่อวันที่ สาม และวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ก่อนเข้าแจ้งความ และร้านก็ถูกขโมยทรัพย์สินอีก ทำให้เครื่องปรับอากาศของร้าน สาม เครื่อง ไม่สามารถใช้งานได้ และเจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตให้นำเครื่องปรับอากาศไปซ่อม เพราะเกรงว่าจะกระทบกับพยานหลักฐาน ทำให้ร้านได้รับผลกระทบ
จริง
คิดว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนเดิมไหม
ตรงนี้ก็ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะก็เราก็ยังไม่เคยเห็นใครเลย ค่ะ
อืมเห็นว่าคลินิกข้างๆก็โดนใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ใช่ไล่เรียกกันเลยคลินิกข้างๆเขาก็ใช่
อืมที่เราโดนไปมีอะไรบ้างมีคอมแอร์กี่ตัวทั้งหมด
ตอนนี้โดนไปสามแล้วค่ะสาม
อืม
สามแล้วก็จะมีพวกสายไฟก่อนหน้านั้น
พันตำรวจเอกจามอนอันดี ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองอุดรธานีระบุว่า ขณะนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานในการติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี และกำชับให้สายตรวจเพิ่มความถี่ในการตรวจบริเวณดังกล่าว ส่วนกรณีที่ผู้เสียหายระบุว่าเจ้าหน้าที่ทำงานล่าช้า อาจเกิดจากการสื่อสารที่ผิดพลาด เนื่องจากผู้เข้าแจ้งความตอนแรกเป็นพนักงานร้าน ซึ่งต้องได้รับมอบอำนาจจากเจ้าของ พื้นที่ซึ่งเป็นผู้เสียหายตามคดีอาญา ทำให้ต้องรอเรื่องเอกสาร ขณะที่ผู้ก่อเหตุคาดว่าน่าจะเป็นคนเร่ร่อน ซึ่งจะเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีโดยเร็ว